My face above the water.
โอ้ยวัน นี้นะคะ
My feet can't touch the ground.
จะมาแต่งหน้าทำผม เดี๋ยวคอยดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โดยช่างใหญ่ค่ะ <laughs> เป็นอาจารย์ใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ นี่ค่ะ ใครสนใจจะต้องติดตามค่ะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ตอนท้ายนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันเสร็จแล้
My feet can't touch the ground,
วจะเป็นไงค่ะเออ
touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting away, drifting away. Wave after wave, wave after wave. Slowly drifting away, drifting away. Wave after wave, wave after wave. Slowly drifting.
เสร็จแล้วเหลือทาลิปก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไง before and after เจอใครสนใจติดต่อได้นะคะ เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์แปดเก้าค่ะหนึ่งสามแปดสี่ห้าหกเก้าค่ะ
ค่ะช่างตั้มนะคะเดี๋ยวยังไงลงไว้ให้ตอนท้ายด้วยนะคะ อยากจะสวยปิ๊งภายในเวลาไม่กี่นาทีแบบนี้นะคะ ติดต่อได้เลยนี่ นี่สวยปิ๊งเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจใช้บริการไม่ว่าจะเป็นทำผมนะคะง่ายๆ ไปงานเบาๆนะคะ อาจจะไม่ต้องเกล้าเต็มอะไรมากมายนะคะใส่เครื่องประดับเรียบๆแต่งหน้าอ่อนๆแค่นี้ก็สวยแล้วคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> ยังไงขอบคุณด้วยนะคะ เอาได้
ดูสิคะนั่นน่ะผู้หญิงอ่ะ มีแต่คนลุมดูชีวิตกระเทยสิคะตัดมัสคาร่าทีนึงอ้าปาก
My feet can't touch the ground, touch the ground, and it feels like I can see the sand.